เรียกได้ว่าคู่นี้มวยถูกคู่เลยครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ดังที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ งัดข้อนะครับกับลีกของซาอุดิอาระเบียกับกลุ่มทุนที่ชื่อว่า PIF นะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้โรนัลโดจะต้องย้ายออกจากซาอุดิอาระเบียหรือเปล่านะครับแต่ดูจากสถานการณ์แล้วครับก็มีโอกาสไม่น้อยที่โรนัลโดอาจจะถึงจุดจบกับลีกของซาอุดิอาระเบียนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เรื่องราวครับมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเขาก็ออกมาแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งครับต่อเรื่องของการทำทีมโดยกลุ่ม PIF ครับก็มีชื่อเต็มๆนะครับว่ากองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของประเทศซาอุดิอาระเบีย กลุ่มทุนนี้เขาถือส่วนหุ้นใหญ่ของสี่สโมสรด้วยกันในซาอุดิอาระเบียครับมีสโมสรที่ยิ่งใหญ่ของซาอุดิอาระเบียสี่สโมสรครับก็มีอ่ะอัลฮิลานมีอัลอาลีอัลอิติฮัดแล้วก็อัลนาเซอร์นะครับนี่คือสี่สโมสรที่ PIF เขาถือครองหุ้นส่วนใหญ่อยู่ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงที่ว่าโรนัลโดครับเขารู้สึกว่าสโมสรของเขาได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมเหมือนกับสโมสรอย่างอัลฮิลานอัลอาลีหรืออัลอิติฮัดโดยเฉพาะในเคสของการย้ายทีมของคาริมเบนเซม่าครับโรนัลโดก็ออกมาแสดงความแบบเหมือนไม่พอใจนะในเรื่องงบประมาณการเสริมทีมการทำทีมอะไรต่างๆบอกว่าไม่ได้รับการเท่าเทียมเหมือนกับสโมสรอื่นๆเลยนี่คือการประกาศจุดยืนของโรนัลโดครับหลังจากนั้นครับโรนัลโดก็โดน drop ไปสองเกมครับเกมแรกคือเกมกับอัลริยาดก็โดน drop ไปและล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับในเกมที่เจอกับอัลอิติฮัดโรนัลโดก็ไม่มีชื่ออีกหนึ่งเกมครับ นั่นเลยทำให้ แฟนบอลนะครับในนาทีที่เจ็ดของการแข่งขันเกมซาอุโปรลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานาทีที่เจ็ดแฟนๆนี่ก็ถือว่ายังคงสนับสนุนคริสเตียโนโรนัลโดครับชูป้ายหมายเลขเจ็ดพร้อมชื่อคริสเตียโนโรนัลโดก็ให้กำลังใจโรนัลโดแล้วก็มีการแบบส่งเสียงว่าสู้ด้วยให้กับทางโรนัลโดครับส่วนเพื่อนร่วมร่วมทีมเมื่อวานนี้นะครับ ประตูสุดท้ายที่ยิงได้เพื่อนร่วมทีมเป็นอังเคโลนะพอยิงได้ก็ทำท่าดีใจสู้ให้กับโรนัลโดเหมือนกันครับเอาเป็นว่าแฟนบอลของอัลนาเซอร์ยังคงหนุนหลังคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนเดิมครับแต่ลีกของซาอุดิอาระเบียโดยเฉพาะกลุ่มทุนของ PIF ครับตอนนี้ไม่พอใจโรนัลโดเป็นอย่างมากที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ทางกลุ่มของผู้จัดการแข่งขันซาอุโปรลีกครับก็ออกมาพูดเหมือนกันครับบอกว่า พฤติกรรมของโรนัลโดไม่โอเคเลยแล้วก็ไม่มีผู้เล่นคนใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าซาอุดิอาระเบียโปรลีกด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดของโรนัลโดไม่มีชื่อมาสองเกมแล้วแล้วก็ไปงัดกับใครไม่งัดนะครับโรนัลโดโรนัลโดก็ยิ่งใหญ่แหละครับในแบบของโรนัลโดเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใครปฏิเสธอยู่แล้วครับแต่กลุ่มทุน PIF นี่คือหนึ่งในกลุ่มทุนที่รวยมหาศาลที่สุดบนโลกใบนี้นะครับก็ถือว่า มวยถูกคู่ไปล่ะโรนัลโด นักเตะที่รวยที่สุดในโลกเจอกับ กลุ่มทุนที่มีอำนาจมากที่สุดบนโลกใบนี้ครับโอ้โห คืองานนี้ครับผมว่ามันอยู่ที่ศักดิ์ศรีเหมือนกันนะ คือเคลียร์กันไม่ลงตัวแล้วก็ดูต่างฝ่ายต่างก็ มีทิฐิที่ ที่ที่แบบมั่นคงในของตัวเองครับเออใช้คำนี้ดีกว่ามีทิฐิซึ่งกันและกันแน่นอนนะครับศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่ครับจะให้โรนัลโด้แม่งไปขอโทษ PIF ก็ไม่มีทางโรนัลโด้ผมเชื่อว่าโรนัลโด้ไม่ทำแน่ส่วน PIF เองก็ถ้าเกิดสมมติไป ขอโทษโรนัลโด้ ก็มันก็ทำให้แบบดูแบบเหมือนโอ้โหคุณอ่อนดอยจังเลยวะคุณไปขอโทษคริสเตียโนโรนัลโด้ครับนี่มันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีแล้วนะครับ นี่แหละเป็นเหตุการณ์เป็นต้นตอเป็นต้นเหตุว่า จุดรอยร้าวนี้ครับผมเชื่อว่ามันมีโอกาสไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่อาจจะทำให้คริสเตียโนโรนัลโด้ครับอาจจะต้องเก็บกระเป๋าจากซาอุดิอาระเบียครับย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งในช่วงบั้นปลายอาชีพของเขานี่เป็นไปได้สูงครับต่อให้แฟนบอลจะหนุนหลังขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ด้วยการถือหุ้นใหญ่ของกลุ่ม PIF ครับก็เขาเจ้าของสโมสรนะครับคืออาจจะไม่ได้เป็นทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่ามันก็มีอำนาจในการที่แบบว่าจะชี้สั่งได้ว่าใครควรจะอยู่ใครควรจะไปนะครับก็เดี๋ยวต้องมาจับตาดูสถานการณ์ของโรนัลโดกันต่อแล้วกันนะครับว่าจะยังไง ในข่าวก็บอกว่า โรนัลโดครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ด้วยนะครับถ้าทีมไหนอยากจะดึงตัวไปร่วมทีมก็จ่ายไป สี่สิบสาม ล้านปอนด์แต่นาทีนี้จ่ายโรนัลโด สี่สิบสาม ล้านปอนด์นี่มันก็ มันก็แพงอยู่เนาะซึ่งหลายๆทีมในยุโรปผมว่ายังไงก็ไม่สู้แต่ก็อาจจะเป็น ในลีกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ไหมผมก็เชื่อว่าหลายๆทีมก็พร้อมที่จะทุ่มนะครับทีมของเดวิดเบคแฮมเองอย่างอินเตอร์ไมอามี่อาจจะทำเรื่องที่โลกใบนี้อาจจะอยากให้เกิดขึ้นได้นะครับโรนัลโดไปคู่กับเมสซี่ที่อินเตอร์ไมอามี่มันมีโอกาสเกิดขึ้นแล้วนะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นครับหลังจากรอยร้าวนี้เกิดขึ้นมาซึ่ง โอ้ดูแล้วมันหาข้อลงตัวยากมากนะกับการที่โรนัลโดคิดแบบนี้ กลุ่ม PIF คิดแบบนี้ ซึ่งมันย้อนแย้งกันสุดขั้วนะครับ ส่วนใครที่เขาคาดการณ์นะครับว่าอาจจะมาเป็นตัวแทนของโรนัลโดในการเป็นไอคอนของลีกซาอุดิอาระเบียครับเขาเล็งไปที่บรูโน่แฟร์นันด์นะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหรือไม่ก็เป็นบังโมกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่ง ดูจาก กระแสทิศทางนี้มันมีความเชื่อมโยงนะมันมีความเชื่อมโยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เลยนะครับทั้งบรูโน่แฟร์นันด์โมซาลาห์ที่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของกับสโมสรของพวกเขาและโรนัลโดก็อาจจะต้องย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับและเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคริสเตียโนโรนัลโดกับกลุ่มทุน PIF ครับคุณอยู่ข้างไหนลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์มาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมรถยนต์ Suzuki Fronx นะครับอันนี้ไม่เลือกข้างอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถยนต์ที่โฉบเฉี่ยวสวยงามมีดีไซน์เฉพาะตัวครับแล้วก็มีความปลอดภัยรอบคันจาก Suzuki ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับในเวลานี้ซื้อมาขับนะครับผ่อนเดือนหนึ่งไม่ถึง เจ็ดพัน บาทแล้วก็มี Maintenance Package ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเป็นโปรแกรมบำรุงรักษารถฟรี เจ็ด ปีเรียกได้ว่า เจ็ด ปีนี้ขับกันสบายใจเลยครับ ส่วนใครอยากจะไปลองขับนะครับว่าดีขนาดไหนไปลองขับกันได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรืออยากจะดูสินค้ารุ่นอื่นๆของ Suzuki ครับก็ไปดูกันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์อย่าง Suzuki ครับ